สวัสดีครับกับผมเด็กชายฮาศรีจันทึกระดับชั้นอนุบาลสามขณะนี้ทุกท่านกำลังรับชมปวิตานิว นายกเปิดงานวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายในงานมีกิจกรรมให้เด็กและเยาวชน และได้นั่งเก้าอี้
เยี่ยม เยี่ยมชมก่อน
และได้เยี่ยมชมและได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ร่วมสนุกกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์
<laughs> ค่ะ
อะไรอีกนะ
ขณะ
ขณะที่หน่วยงานต่างๆ ขนรางวัลมีแจกอีกมากมายขอบคุณจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เอ๊ะ เฮ้ย